คนค่อนครึ่งประเทศอาจจะไม่เคยเห็น ใบสูติบัตรของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ วันที่ 29 เมษายน 2563 วันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรามาธิบดีศรีสุนทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรกับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งประสูติเมื่อวันศุกร์ที่ 29 เมษายน 2548 และทรงเจริญพระชันษาครบ 15 ปี เนื่องในโอกาสนี้ ขอนำเสนอเรื่องราวกับที่มาและความหมายของพระนาม สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร ซึ่งเปี่ยมด้วยความหมายอันเป็นมงคล และที่มาอันน่าประทับใจ จากพระนามและพระอิสริยยศก่อนหน้านี้ พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ พระราชทานโดยพระอัยกา พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2548 ซึ่งในการนี้ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ยังทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ อธิบายความหมายของพระนามดังกล่าวไว้ว่า ผู้ทำประทีปคือปัญญาให้สว่างกระจ่างแจ้ง และผู้ทำเกาะคือที่พึ่งให้รุ่งเรืองโชติช่วง ต่อมาในวันที่ 4 กรกฎาคม 2548 พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เขียนพระนามเป็นภาษาอังกฤษ ว่าชื่อภาษาอังกฤษของพระองค์ก็อยู่ข้างบนนี้นะคะ นอกจากนี้พระนามดังกล่าวจะเป็นพระนามมหามงคลที่พระราชทานโดยในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วคำว่าทีปังกรยังเป็นที่มาอันเป็นมงคลทางพุทธศาสนาอีกด้วย เพราะเป็นพระนามของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในจำนวน 28 พระองค์ นั่นคือพระทีปังกรพุทธเจ้า จากนั้นเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2562 ในการพระราชพิธี บรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรามาธิบดีศรีสุนทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนา และเฉลิมพระนาม เป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร ทรงพระเจริญพระพรรษาครบ 15 ปี ขอพระองค์ทรงพระเกษมสำราญ ทรงมีพระรานามัยสมบูรณ์แข็งแรง และทรงพระเจริญ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับฟังรับชมข่าวสาร ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยค่ะ เพื่อที่ท่านคนค่อน